มาขนาดนี้แล้ว โอ้ย ขออีกตัวนึงข้างบนเหลือไว้ทำไมอ่ะทำไมไม่ร่วงมาวะ โอ้ย <laughs> รอบที่สามแล้วนะ รอบนี้ต้องได้ รอบนี้ต้องได้นะ สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะวันนี้อยู่กับมินนี่ในช่องสล็อตปูมกันอีกแล้วนะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Mahjong Ways ของค่าย พี จี นั่นเองนะคะ จัดไปค่ะวันนี้เราทุนมาพันต้นๆนะ bet สิบบาทพอค่ะ ไล่ bet เหมือนเดิม auto spin สามสิบครั้งนะคะ เปิดมาก็สวยเว้ย แนะนำตัวยังไม่ทันจบเปิดมาสวยว่าขออีก โอ้ย ขอ scatter หน่อยอย่าเพิ่งเลยดิ โอ้โห สวยนะ อ่ะ มาจงเวมันมาเว้ยทุกคน ได้หรือเปล่า เฮียเปิดมาอย่างนี้ก็ตกใจดิ สวยมากไวมาแบบนี้สวยๆโห combo รัวๆค่ะทุกคนคูณสามไปแล้ว คูณห้ามาโอ้ยเสียดายมาก เฮียเปิดมาจิ้มไปห้ารอบนี่คือ combo รัวๆแล้วนะทุกคน อ่ะเวอร์นะ สวยอยู่ โอ้ย แบบนี้พอได้ลุ้นเข้า free spin แน่นอนนะ จะเข้าหรือเปล่าวายมาโอ้ยเสียดายจัง <laughs> ไม่เป็นไร เราว่าต้องมาแน่ มาขนาดนี้แล้ว โอ้ย ขออีกตัวนึงข้างบนเหลือไว้ทำไมอ่ะทำไมไม่ร่วงมาวะ โอ้ย <laughs> รอบที่สามแล้วนะ รอบนี้ต้องได้ รอบนี้ต้องได้นะ โอ้ย โอเคทุกคนเข้าแล้วในที่สุดแก โห มาตรงเวแม่งเอาเรื่องว่ะช่วงนี้แตกง่ายจัดๆเลยนะ เปิดเข้ามาก็สวยนะทุกคน อืมรู้งี้นั้น bet ไปสักห้าสิบสี่สิบนะ <laughs> มาเหลืออีกห้าครั้งยังไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวเพิ่งดิ วายมาแบบนี้ไหลมาอีกไหมโอ้ยเข้าอยู่แล้วคูณสี่มาค่ะ คูณหกไปดิวายมาทุกคนแถวกลางแบบนี้ big win มาดิจะเหลืออะไรอ่ะ ต้องมาแล้ว แตกในไปอีกรอบนึง โห คูณสิบไปแล้ว big win มาบอกแล้วรออะไรอ่ะ รอรับทรัพย์อย่างเดียวนะ <laughs> รางวัล mega ค่ะทุกคน <laughs> แตะไปที่ mega แล้วนะ ตอนนี้ เอ้ย ตอนนี้ โอ้โห super mega ห้าร้อยไปแล้วอ่ะ โอ้ย bet สิบบาทยังได้ได้มาครึ่งพันโอ้ยหกพันแล้วอย่าเพิ่งหยุด โอ้โห super mega หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะ สุด เวอร์มากเวอร์มากแม่เหลืออีกห้าครั้ง แตกในมาด้วยนะ อย่าลืมได้มาสี่ครั้งนะทุกคน เพิ่มไปสิบหกหมุนฟรี โอ้ย แตกอะไรขนาดนี้แบบสิบบาทเองนะเว้ย อืม บอกแล้วว่าเกมนี้มันปังจริงนะ Mahjong Ways ถ้าทุกคนไปเล่นเว็บตรงที่มันลดอัตราการชนะแบบนี้เข้าง่ายๆแบบนี้แน่นอนนะ สวยอยู่เหลืออีกสิบสองครั้งขอสวยๆขอสวยๆขอสวยๆ โอ้ <laughs> วายมาตรงกลางได้ไหม น่ารักมากคูณสี่ไปแล้ววายมาอีกดอกคูณหกไปอะทุกคน อืม โอ้โหใจเต้นตุบๆ โหแม่งดีจัดสวยวายมาแบบนี้โอ้โหเสียดายจัง แต่ว่าเว็บนี้แม่งเอาเรื่องนะใครที่อยากมาเล่นด้วยกันอยากมาเล่นด้วยกันทุกคนอยากรู้ว่ามินนี่เล่นเว็บตรงแต่งง่ายแบบนี้ถ้าอยากมาเล่นด้วยกันนะคะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างมาเล่นด้วยกันได้เลยนะอยากรู้มินนี่เล่นเว็บไหนแตกเว็บไหนแบบนี้นะทุกคน เหลืออีกแปดครั้งเหลืออีกแปดครั้งเอาไหมโอ้โหขออีกสวยๆวายมาแบบนี้ เสียดายว่ะ อย่าเพิ่งแผ่วดิ เฮียก็ปี้กระเป๋าเลยนะ <laughs> สวยวายมาโอ้โห เสียดายมากเข้ามาสองตัวเลยนะเมื่อกี้แผ่วไม่สวยจัด อ่ะ ยังไงล่ะได้เรื่องเต็มหน้ากระดานไปดิโหอีกดอกนึง อือหือคูณสิบไปค่ะทุกคนร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท <laughs> happy กำไรเท่าตัวแล้วนะ bet สิบบาทเอง ขอสวยๆก่อนกลับเนี่ยเหลือสามครั้งเท่านั้นคูณหกมา <laughs> หกสิบสามบาท ยังได้อยู่ อือหือมา ไม่นะโอ้โหสวยว่ะ คิดว่าไม่น่ามานะมาสิบห้าบาทก็ได้อยู่นะ ครั้งสุดท้ายขอสวยโอ้โหได้นะก่อนกลับยังได้อยู่ อือ โหสวยมากเป็นการปิดจ็อบที่สวยมากค่ะทุกคน total win มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ยกับ bet สิบบาทเราจิ้มไปไม่ถึงสิบห้าครั้งพอสิ อ่ะเราจิ้มไปไม่ถึงสิบห้าครั้งนะทุกคนปังตามที่ทุกคนเห็นใครนะคะที่อยากรู้มินี่เล่นแบบไหนแตกแบบไหนแบบนี้ถ้าอยากมาเล่นด้วยกันคลิกที่ลิงก์ด้านล่างมาเล่นด้วยกันด่วนๆนะทุกคนสำหรับวันนี้มินี่ไปก่อนแล้วนะอยากให้เล่นเกมไหนคอมเมนต์กันมานะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
subscribe เป็นกำลังใจให้มินี่ด้วยนะจุ๊บๆ